เทศนะฮะ ซึ่งมีเบอร์ติดอยู่
ค่ะ
ซึ่งเป็นเบอร์ของน้องๆ
เรา
ทั้ง 10 คนนี่แหละอ่ะ
อุ้ย
เลือกเลยไพมน
มาบนครับลูกไหนก่อนดี
อ่า
ดูจากสีก็ได้สีของตัวคลิป
เอาสีเหลืองก็ได้ค่ะ อันกลาง
ได้เลยครับคำถามแรกนะครับเป็นหมายเลข5ครับผมหมายเลข 5นานะนะครับ
ไหนอ่ะ
ถามว่า
นะนะดีๆนะลูกนะ
อยากจะถามพี่พลอยมนนะคะว่ามีเคล็ดลับในการดูแลหุ่นยังไงถึงหุ่นได้เพรียวขนาดนี้คะ
ที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ขอแรงๆพี่ขอแรงๆก็ด้วยความเป็นผู้หญิงที่ต้องแบบว่าทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะคะ
คำถามง่ายมากเลยค่ะ
ก็จริงๆเราก็อาจจะอาศัยช่วงเวลาในการทำงานนี่แหละ เป็นการออกกำลังกายไปด้วย
แต่ถ้าไม่ได้ทำงานก็นอนค่ะ
อะไรประมาณนั้นโอ้ยไม่ใช่ค่ะ
มีสองอย่างค่ะ
ออกกองมีเวลาว่างออกกำลังกายไหม
เออ
ไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้าเกิดไม่ค่อยมีเวลาคือเราก็เลือกทานอาหารแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันแบบจะช่วยทดแทนกันได้ แต่ที่สำคัญก็ต้องมีวีต้าคุณเวทพันธ์นะคะ
โอ้ ต่อค่ะ
พี่เลือกเลยก็ได้ค่ะเอาชมพูก็ได้ค่ะ
เลือกเลย
หยิบได้เลย
ชมพู
ชมพูไม่มีปัญหาครับคำถามหมายเลข1ครับผม
เอามา เรียงเลยค่ะ
ถามว่า
อยากจะถามพี่พลอยมนว่า เรื่องการแต่งตัวค่ะ เพราะว่าพี่พลอยมนอ่ะเป็นแบบตัวท็อปเรื่องแบบ
ตัวท็อป
แต่ง
แฟชั่น
แฟชั่นใช่ อยากจะให้พี่พลอยมนแบบแนะนำเรื่องการแต่งตัวแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟชั่น
เรื่องแฟชั่นเราว่ามันกว้างมาก ไม่อยาก fix ว่าอันไหนถูกหรืออันไหนผิดมันตายตัวมากๆเลยเพราะรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็อยากให้ทุกคนกล้าด้วยซ้ำที่จะแบบแต่งตัวออกมา
แต่ว่าต้องเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ต้องเป็นตัวของตัวเองใช่บางวันเราก็มีวันที่แบบเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สวยแต่ว่าเรารู้สึกมั่นใจอะ
อืม คือเรามั่นใจอะเนอะ character เราอะเนอะ
เราก็ไม่ต้องไปแคร์ ใช่ค่ะ
บางทีกางเกงขาสั้นนะฮะแล้วก็เสื้อขึ้นมาถึงคออย่างเงี้ยเราก็มั่นใจ่
ใช บางวันก็เสื้ออยู่แค่นี้โอเค
เสื้ออยู่แค่นั้นตา
เสื้อหนูไม่แคร์ก็ไม่เป็นไร
อยู่บ้านจ้ะ ต่อจ้ะ
ต่อจ้ะ
ต่อไปครับเลือก
ดึงเองเลย
หนู
เลย
ง่ายสุด
ดึงเองเลยเหรออ่ะ
หมายเลข
10จ้า
เลข10 ครับ
ใครจ๊ะ
เชิญครับ
ถามพี่พลอยมนว่าเวลาออกกองหรือไปอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะต้องมีนอนดึกใช่ไหมคะแล้วตอนตื่นเช้าทำยังไงให้แบบไม่เพลียคะ
ค่ะ ทำยังไงให้ไม่เพลียคะ จริงๆจะมีคุณแม่คอยดูแลตลอดค่ะใครช่วย
บางทีวิตามินช่วยไม่ได้จ้ะเปิดบัญชีจะช่วยได้จ้ะ
อ๋อ
ดูว่ายังต้องสู้อีกเท่าไหร่
ไม่
เปิดขึ้นมาอุ้ยตายแล้วต้องสู้เยอะเลยจ้ะ
อ๋อ โอ้จริงๆอยากตอบแบบนี้แหละค่ะ
เออ
โอ้จริงจริงๆมันก็มีตัวช่วยหลายอย่างนะคะที่ช่วยได้เรื่องแบบจริงๆพอเป็นคนแบบว่าใต้ตาคล้ำมากใต้ตาบวมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีตัวช่วยโดยการมาร์คใต้ตาหรือถุงชาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ผลนะคะ ใช่
นะฮะ
ลองดู
ลองดูนะ
นะครับ
ลองดูจ้า
จ๊ะ
ไปจ้าหมายเลข
หมายเลข 4
4 จ้า
หมายเลข 4ครับ
ค่ะ
น้องวุ้น
น้องวุ้นค่ะ
ค่ะทราบมาว่าพี่พลอยมันเป็นเจ้าแม่ Review สินค้าค่ะ
รีวิว
ใช่เลยอยากรู้ว่า
ไอทีอะไรค่อยๆสืบหน่อยสิไอที
มานะ spoil
มานะสะพลอยค่ะ
อะไรนะ
มะนะสะพลอย
มะนะโอเคหนูพูดไป
เลยอยากทราบนะคะว่าเทคนิค
สืบ มะนะ
Review สินค้าสไตล์พี่พลอยมนเป็นยังไง
อ่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็อาจจะถูกใจเรื่องแบบรูปหรือสิ่งต่างๆที่เรา create ออกไปแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ปกติหรือเหมือนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือมี character
มี character หรือเราก็ตั้งใจโปรโมทในทางที่มันออกมาดูดีหรือแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยบ้างคะ
เข้าไปดูแลถ่ายรูปสวย มีสไตล์โชว์รีวิวมะเขือเทศดีกว่าง่ายดี
ง่าย
อย่างเช่น พี่จ้างเธออ่ะฉันจะขายมะเขือเทศ ยี่ห้อน้ำปลาหวานคุณแม่กี้
เอาอีกแล้วเหรอคุณแม่
ได้จ้ะ
สมมติ
เธอ present สิจ้ะ
เป็นน้ำปลาหวานที่มีมะเขือเทศใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ยังไงสาวๆก็ต้องชอบอยู่แล้ว น้ำปลาหวานกับม่วงเป็นของคู่กันใช่ไหมคะ และยิ่งมีมะเขือเทศก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยดูแลผิวของเราด้วยค่ะ
จะต้องไปหาเงินเท่าไหร่ถึงจะจ้างนาง Review เนี่ย เออเก่งเลยเออ
ใช่เบอร์8ค่ะ
เบอร์8
8ครับ
ได้ข่าวว่าที่ตอนที่ช่วงเล่นหนังกับพี่ซันนี่อะค่ะ พี่ซันนี่หล่อไหมแล้วก็มี spark อะไรอย่างนี้มั้งไหม
พี่ซันนี่ไลน์มาหาเธอหรือเปล่า
ยังไง
อะไรคะ
ยังไงตอบหน่อย
ตอบตรงนี้สิ
โอ้ยเขาเป็นคนหัวใจหินค่ะพี่ซันนี่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว เขาหล่ออยู่แล้วค่ะ แล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เหมือนปลื้มอยู่แล้วใช่ แต่ว่าพอเจอตัวจริงก็เป็นไงคะพี่
เราเขินเราระทวย
ให้พี่ซันนี่อยู่ตรงนั้นดีกว่า พอเจอตัวจริง
พอเจอตัวจริงก็ขึ้นหิ้งไว้ที่เดิมดีกว่าค่ะ
อย่าเข้ามาคุยไลน์กันเลยจ้ะ
แต่เขาเป็นคนเก่งไงคะ เราเลยรู้สึกว่าแบบได้อะไรจากเขามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เวลาเขาเล่นหนังเนี่ยเขาแบบ
เขาจริงจัง
เขาจริงจังมาก
ใช่
อินมาก
ครับผมมาต่อไปครับคำถามต่อไปครับ
อยากเรียงไปเลยอ่ะ
ได้
อ่ะเบอร์9เหรอคะหรือ
9ครับ
เบอร์9หรือเบอร์6เบอร์9จ้ะจินนี่
อยากจะถามเรื่องการดูแลผิวอะค่ะ เวลาที่เป็นสิวตา